การจะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในทางโลกหรือในทางธรรม ต้องอาศัยความเพียรอย่างต่อเนื่อง ต้องหมั่นทำบ่อยๆ หมั่นตรึก หมั่นนึกถึงบ่อยๆ สิ่งใด ที่เราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญ เหมือนทางไหนที่เดินบ่อยๆ ก็จะโล่งเตียน หนทางภายในก็เช่นเดียวกัน ถ้าดำเนินจิตเข้าไปในหนทางสายกลางบ่อยๆ หยุดนิ่งอยู่ตรงกลางอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน เราย่อมจะเข้าถึงจุดแห่งความสมปรารถนา คือเข้าถึงดวงธรรมภายใน เข้าถึงกายภายใน กระทั่ง เข้าถึงพระธรรมกายได้ โดยไม่ยากเย็นนัก ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ หรือจิตใจ ก็ให้ทำอย่างต่อเนื่อง ให้ใช้ความเพียรพยายามเรื่อยไป สักวันหนึ่ง เราก็จะสมหวัง และประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้สักข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก เหมือนกับมิจฉาทิฏฐิเลย มิจฉาทิฏฐิ หมายถึงผู้มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เมื่อเห็นผิดก็พูดผิด เมื่อพูดผิดก็ทำผิด เมื่อทำผิดบ่อยๆเข้ากรรมนั้นก็กลายเป็นอาจินกรรม ส่งผลให้ไปเกิดในอบายภูมิ แล้วถามว่าคลองธรรมเป็นอย่างไรล่ะ คลองธรรมคือ วิถีทางที่ถูกต้อง ที่ชื่อว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบูชามีผล วิบากของกรรมที่ทำดี และทำชั่วมีจริง โลกนี้โลกหน้ามีจริง มารดาบิดามีพระคุณจริง พวกสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้นแบบโอปปาติกะ มีจริง และเชื่อว่าในโลกนี้ มีสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ชนิดที่ทำให้รู้แจ้งด้วยความรู้ยิ่งเอง และประกาศโลกนี้และโลกหน้า เห็นถูกต้องอย่างนี้ จึงจะเรียกว่าเห็นถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม อันจะนำไปสู่การพูด และการกระทำที่ถูกต้อง ครั้นทำบ่อยๆเข้า บุญกุศลนี้จะส่งผล ให้ได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ไม่พลัดไปสู่อบายภูมิ เพราะฉะนั้น เราต้องประพฤติที่ถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม อย่าให้ออกนอกลู่นอกทาง ถ้าไม่มีสิ่งนี้ ก็ต้องหมั่นตอกย้ำให้เข้าไปอยู่ในใจ ชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด ถ้าหากตอนเป็นมนุษย์ เรามีความเห็นไม่ถูกต้อง แม้ตายไปแล้ว ความเห็นผิดผิดนี้ ยังติดตามไปข้ามชาติทีเดียวนะจ๊ะ เหมือนดังเรื่องความเห็นผิดของอริฏฐนาคราช ที่เข้าใจว่าพราหมณ์เป็นผู้ประเสริฐสุด แม้จะทำผิดทำพลาดก็ต้องให้อภัย เพราะพราหมณ์เป็นประดุจโอรส ที่เกิดจากปากของท้าวมหาพรหม ไม่ควรไปรังแก เพราะเดี๋ยวจะถูกพระพรหมลงโทษ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่พราหมณ์เนสาท พยายามหาทางทำตนให้รอดพ้นจากความตาย ได้โกหกว่า พราหมณ์ผู้ทรงเวท คนขอทาน และคนบูชาไฟ เป็นผู้ที่ใครๆไม่ควรฆ่า เพราะเป็นบาปหนัก แม้จะล้างบาปอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ได้ สุโภคนาคราชกลัวบาป จึงไม่อยากทำปาณาติบาต คิดจะพาพราหมณ์ลงไปยังนาคพิภพ เพื่อสอบถามพี่น้องดูก่อนว่า ควรจะสำเร็จโทษพราหมณ์ใจโฉดคนนี้ อย่างไร สุโภคะได้บอกพราหมณ์ว่า เมืองของท้าวทัตตรส อยู่ภายใต้แม่น้ำยมุนา ทอดยาวไปถึงหิมวันตบรรพต ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำยมุนา ล้วนแล้วไปด้วยทองคำ งดงามรุ่งเรือง พี่น้องร่วมมารดาของเรา ล้วนเป็นผู้เลื่องชื่อลือชา อยู่ในมหานครนั้น เจ้าพราหมณ์ใจร้าย หากพี่น้องเรา พร้อมใจกันตัดสินโทษของเจ้าว่าอย่างไร เจ้าจะต้องเป็นอย่างนั้น ครั้นข่มขู่แล้วจึงจับคอพราหมณ์ ลากลงไปจนถึงนาคพิภพ ในขณะนั้น อริฏฐนาคราช นั่งเฝ้าประตูของพระโพธิสัตว์ เห็นพราหมณ์เนสาทถูกสุโภคะ ลากเข้ามาในนาคพิภพอย่างทุลักทุเล จึงเดินเข้าไปห้ามพราหมณ์ว่า พี่สุโภคะ พี่อย่าเบียดเบียนพราหมณ์ เพราะพวกที่ชื่อว่าพราหมณ์ในโลกนี้ เป็นบุตรของท้าวมหาพรหม ถ้าท้าวมหาพรหมรู้เข้าก็จะโกรธ ว่าพวกนาคเบียดเบียนลูกของเรา พระองค์อาจทำนาคพิภพทั้งสิ้นให้พินาศ เพราะผู้ที่ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เป็นผู้ประเสริฐในโลก สุโภคะ ฟังแล้วก็นิ่งอึ้งไปชั่วขณะหนึ่ง เพราะไม่นึกว่า ถ้อยคำโกหกของพราหมณ์เนสาท กับอริฏฐะจะมาพล้องตรงกัน จะมีความหวั่นไหวอยู่ในใจลึกๆแต่เมื่อนึกถึงโทษ ที่พราหมณ์ได้ประทุษร้ายภูริทัต ก็รู้สึกเคืองแค้นยังไม่หาย เพราะเห็นแจ้งชัดอยู่ว่า พราหมณ์คนนี้มีบาปหนัก สมควรได้รับโทษทันที่ได้ทำไว้ อริฏฐะได้เรียกสุโภคะและพวกนาคบริษัทมาแล้วก็บอกว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงมาเถิด เราจะพรรณนาคุณของพราหมณ์ เพื่อทำการบูชายัญให้ฟัง ยันและเวททุกชนิดในโลก ที่พวกพราหมณ์ประกอบขึ้น เป็นสิ่งที่มีอานุภาพมาก ฉะนั้นผู้ติเตียนพราหมณ์ ซึ่งใครๆไม่ควรติเตียน จึงว่าย่อมละทิ้งเครื่องปลื้มใจ และธรรมของสัตบุรุษไปเสีย ทุกสิ่งที่พราหมณ์ทำลงไป แสดงว่าพราหมณ์คิดดีแล้ว พราหมณ์เป็นบุคคลไม่ควรถูกตำหนิ พี่สุโภคะ พี่รู้ไหมว่า โลกนี้ใครเป็นผู้สร้าง เมื่อสุโภคะตอบว่าไม่รู้ อธิษฐานจึงบอกว่า มหาพรหมเป็นผู้สร้างโลก อีกทั้งท้าวมหาพรหมเป็นบรรพบุรุษของพวกพราหมณ์ พวกพราหมณ์ถือการทรงไตรเพศ พวกกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน พวกแพทย์ถือการทำไร่ทำนา และพวกศูทรคือการบำเรอ วรรณะทั้งสี่นี้ เข้าถึงการงานตามที่อ้างมาเฉพาะอย่าง เพราะว่ามหาพรหมผู้มีอำนาจ เป็นผู้จัดสรรไว้ อธิษฐานเล่าเป็นตุเป็นตะว่า มหาพรหมได้เป็นผู้แบ่งวรรณะทั้งสี่ และให้มีอำนาจหน้าที่แตกต่างกันไป โดยเห็นว่าพวกพราหมณ์เป็นผู้ประเสริฐ เป็นวรรณะชั้นสูง จึงจัดให้ยึดการศึกษาไตรเพศเท่านั้น ไม่ต้องทำงานอย่างอื่น จัดระเบียบให้พระราชาว่า ให้พระราชาปกครองแผ่นดินอย่างเดียว กำหนดพวกแพทย์ว่า ให้ยึดการทำไร่ไถนา ประกอบธุรกิจการทำมาค้าขายอย่างเดียว สุดท้ายได้สั่งพวกศูทรเอาไว้ว่า ให้เป็นชนชั้นล่าง ยึดการบำรุงบำเรอวนะสามอย่างข้างต้น เพราะถ้าไม่จัดอย่างนี้ หากต่างคนต่างเป็นใหญ่ ต่างมีฐานะ หรือสิทธิเท่าเทียมกัน ก็จะไม่ยอมอ่อนข้อให้กันและกัน สุดท้ายก็มีแต่จะนำไปสู่การเบียดเบียน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ด้วยความเชื่อนี้ พราหมณ์จึงถือตัวเองว่าเป็นผู้ประเสริฐ แต่ยึดการศึกษาไตรเพทเป็นหลัก เป็นผู้คร่ำเคร่งในการศึกษา และจัดระบบพิธีกรรมต่างๆตามที่ตัวเองเห็นดีเห็นงาม พระราชา ยึดการปกครองบริหารประเทศชาติบ้านเมือง และเผยแผ่ในจักรให้กว้างไกลออกไป แพทย์ ยึดการทำไร่ไถนา ทำธุรกิจค้าขาย ถือว่าเป็นชนชั้นกลาง สำหรับพวกศูทร ถือว่าเป็นชนชั้นล่างสุด อริ t ากล่าวเสริมว่า พี่สุโภคะ มหาพรหมเป็นผู้มีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ ท่านจะไปลบหลู่พราหมณ์ผู้เป็นบุตรของพรหมได้อย่างไร ในทางตรงกันข้าม ใครก็ตามทำจิตให้เลื่อมใสในมหาพรหม ได้ทานกับพวกพราหมณ์ ผู้นั้นจะไม่มีการถือปฏิสนธิในที่อื่น มีแต่ไปสู่เทวโลกอย่างเดียว พระพรหมเป็นผู้สร้างโลก ท้าววรุณท้าวกุเวร ท้าวโสมะพระยายมพระจันทร์ พระวายุพระอาทิตย์ แม้ท่านเหล่านี้ก็ล้วนบูชายันอุทิศต่อพระพรหมทั้งสิ้น เมื่อหลวงพ่อเล่ามาถึงตรงนี้พวกเราอาจสงสัยว่า อริฏฐนาคราช เป็นเพียงนาคในบาดาล ทำไมถึงไปนับถือลัทธิพราหมณ์ เรื่องก็มีอยู่ว่าในภพก่อนนี้ อริฏฐนาคราชได้เกิดเป็นพราหมณ์ บูชายันมาหลายภพหลายชาติ ใจจึงฝังแน่นอยู่กับการบูชายัน ด้วยความที่ตนเป็นมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ครั้งเป็นมนุษย์ บูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชา มีความเชื่อในเรื่องเทพเจ้า และนับถือพระพรหมเป็นสรณะ แม้มาเกิดเป็นพญานาคก็ยังมีความเห็นผิด ติดตามมาเหมือนเดิม แสดงว่าเชื้อความเห็นผิดนี้เนี่ย มันติดไปข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น การเห็นถูกตามทำนองคลองธรรม ที่หลวงพ่อกล่าวเอาไว้ข้างต้นนั้น จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่ลูกๆทุกคนจะต้องใช้โยนิโสมนสิการ มันขบคิด ตริตรองให้เข้าไปอยู่ในใจ ชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาดข้ามชาติ ส่วนว่า ความเห็นผิดของอริฏฐนาคราช จะถูกปรับแก้เสียใหม่ได้อย่างไร อีกทั้งพราหมณ์เนสาผู้มีใจบาป จะถูกลงโทษโดยวิธีการใดนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ